SMM TV สถานีข่าวกีฬา 24 ชั่วโมง รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งกีฬาโลก ขอนำเสนอ นักรบบางระจัน สิงห์บุรี FC ทีมในลีกดิวิชั่น 2 ที่ฤดูกาลที่แล้วอยู่ในโซนภาคเหนือ จบอันดับที่ 15 ของตาราง โดยลงแข่งทั้งสิ้น 34 นัด ชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ 20 เก็บได้ 32 คะแนน ยิงประตูได้ 35 ประตู และเสีย 64 ประตู แต่มาในฤดูกาล 2013 นี้ถูกโยกย้ายมาอยู่ในโซนภาคกลางและตะวันตก ลงเตะไปแล้ว 3 นัด โดยในศึกโตโยต้าลีกคัพรอบเพลย์ออฟ บุกไปพ่ายกับทีมหัวหินซิตี้มาด้วยสกอร์ 2-3 และในเกมลีกดิวิชั่น 2 โซนภาคกลางและภาคตะวันตกนัดแรก เปิดบ้านเอาชนะกรุงธนบุรี FC ด้วยสกอร์ 2-1 และในนัดที่ 2 เปิดบ้านเอาชนะเก๊กคูลูกทัพฟ้าปทุมธานี FC ด้วยสกอร์ 1-0 คว้า 6 แต้มเต็ม รั้งอันดับ 4 ของตารางคะแนนในขณะนี้ ความพร้อมของทีมล่าสุดในตอนนี้ของทีมสิงห์บุรี FC โดยโค้ชใหม่แกะกล่อง สิงห์โตทวี กุนซือใหญ่ประจำทีม ได้เปิดเผยกับทีมงานสกู๊ปก่อนเกมว่า ในตอนนี้ไม่มีผู้เล่นเจ็บหรือแบนแต่อย่างใด แต่จะมีผู้เล่นตัวหลักที่มีอาการไข้เพราะอากาศเปลี่ยนแปลง และเบื้องต้นได้ให้กินยากันไว้แล้ว ส่วนในเรื่องแผนการเล่นมีการประชุมกับผู้จัดการทีมอย่างโค้ชหมึกประเชิญตระกูลเจริญ โดยระดมความคิดกันว่าจะเล่นอย่างไร เบื้องต้นจะเน้นเกมรับ 5-3-2 เพราะเป็นการเล่นในการเป็นทีมเยือน และถ้าไม่มีอะไรน่ากลัว จะเปลี่ยนแผนมาใช้ 4-4-2 หรือ 4-2-3-1 แทน และผู้เล่นในแนวรับคงต้องเสริมอีกนิดหน่อย สำหรับการวางแผนในซีซั่นนี้จะช่วยกันทั้ง 3 คน ทั้งเฮดโค้ช โค้ชประตู และโค้ชหมึกประเชิญตระกูลเจริญผู้จัดการทีม และในบางครั้งโค้ชหมึกก็ลงมาช่วยวางแผนแก้เกมสลับกัน การซ้อมในตอนนี้ของทีมจะเป็นการซ้อม pressing โดยนัดที่ผ่านมากองกลางต่อบอลไม่ค่อยได้ เลยต้องอาศัยโยนบอลยาว และทำให้เกมไม่ต่อเนื่อง และทีมเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่เล่นดีรัดกุมใช้ได้ ในด้านเรื่องของงบประมาณไม่แน่นอน แต่สปอนเซอร์เริ่มเข้ามาเยอะ ซึ่งได้คุยกับทางบอร์ดบริหาร งบปีนี้ยังไม่ตายตัว แต่กำลังไปในทิศทางที่ดี ที่ผ่านมานักเตะเล่นด้วยใจ ทำทีมด้วยใจ พอผลงานเริ่มดี สปอนเซอร์ก็เริ่มเยอะ แฟนบอลเข้ามาชมเกมในสนามมากขึ้น ผู้ใหญ่ในจังหวัดเริ่มมีการเคลื่อนไหว สรุปภาพรวมในฤดูกาลนี้ดีกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างแน่นอน สุดท้ายอยากฝากแฟนบอลช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีม ขอบคุณแฟนบอลที่คอยสนับสนุนมาตลอด ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่าน ขอบคุณกองเชียร์ที่ตามเชียร์ทุกครั้ง ซึ้งใจจริงๆที่อยู่กับทีมมาตลอด โดยในวันเสาร์นี้ครับ SMM TV จะถ่ายทอดสดคู่ระหว่างค้างคาวมหากาฬ เมืองกาญจน์ยูไนเต็ด เปิดรังสนามกลีบบัวปะทะนักรบบางระจัน สิงห์บุรี FC ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป
ลีกของคนไทย ลีกแห่งชาติไทย พร้อมใจมารวม